สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพุธที่ 28 มกราคมนะคะสำหรับราคาทองคำก็ปรับเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ หลังจากที่กองทุน SPDR ก็เข้าซื้ออย่างต่อเนื่อง ราคาเปิดตลาดที่ 1,291 นะคะ เคลื่อนไหวระหว่าง 1,286 ถึง 1,293 เมื่อคืนนี้ SPDR ซื้อทองอีก 9.26 ตันนะคะก็ช่วยหนุนให้ราคาทองคำปรับขึ้นมา ประกอบกับเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงนะคะ มาอยู่ที่ระดับ 94.28 ส่วนข่าวในวันนี้นะคะ กนง.คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้เท่าเดิมนะคะ นี่ก็ทำให้เงินบาทเนี่ยกลับมาแข็งค่าขึ้นหลังจากที่เมื่อเช้าอ่อนค่าลง ก็มีการเปิดเผยการนำเข้าทองจากจีน นำเข้าทองของจีนจากฮ่องกงนะคะ ลดลงมากในปี 2014 จาก 1,158.16 ตันนะคะ ก็เหลือเพียงแค่ 813.13 ตันเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็จับตาดูผลการประชุมเฟดนะคะ ที่ประชุมไประหว่างวันที่ 27-28 มกราคมนะคะ ก็คาดว่าอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่เท่าเดิม คืนนี้ก็มีตัวเลขยอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ แล้วก็ผลการประชุมเฟดตอนตี 2นะคะ ถ้าเราดูภาพกราฟ ของราคาทองคำในราย 120 นาทีนะคะ จะเห็นว่าเมื่อแตะกรอบล่างของเส้น uptrend line แล้วก็สามารถ บวกขึ้นมาได้นะคะ ปรับขึ้นมาได้ แต่ก็มีการอ่อนตัวลงมาในช่วงบ่ายวันนี้ ก็มองว่ามีโอกาสที่จะ sideway นะคะ แนวรับมีที่ 1,272 แล้วก็ 1,256 แนวต้าน 1,300 แล้วก็ 1,315 นะคะ ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ